เรามาดูการหายใจระดับเซลล์กันนิดนึง พูดว่าหายใจน้องๆนึกถึงอะไรครับ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน มาดูบทการหายใจระดับเซลล์กันนิดนึงคำว่าหายใจเนี่ยนะ ถ้าพูดถึงการหายใจเนี่ย ก็หมายความว่าเราจะเอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย แล้วก็ ออกด้วย ลมหายใจออกมาเนี่ยก็จะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าหายใจระดับเซลล์เนี่ยหมายความว่าเซลล์มันเป็นไงครับ เซลล์มันเอาออกซิเจนเข้าไปถูกไหมแล้วก็ปล่อยอะไรออกมา ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา นี่เขาเรียกเซลล์หายใจแล้วนะ เนี่ยหายใจระดับเซลล์ คราวนี้มันหายใจทำไม ออกซิเจนเข้าไปทำไม เข้าไปเพื่อสลายอาหารแล้วสร้างพลังงานครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาออกซิเจนเข้าไปมันต้องมีอาหารเข้าไปด้วย นี่คืออาหารนะครับเนี่ยอาหารเข้าไป แล้วมันก็จะไปเกิดปฏิกิริยาภายในเซลล์อย่างเงี้ยตูม แล้วก็จะมีการผลิตพลังงาน ใช้ภายในเซลล์ คราวนี้พลังงานที่ผลิตเพื่อใช้ภายในเซลล์นะครับ จะถูกเก็บอยู่ในโมเลกุลสารชนิดหนึ่งครับ เรียกว่า ATM ผิดนะครับ ไม่ใช่ ATP นะครับ ไม่มีใครรับมุกพี่เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีใครมีความรู้เลยนะครับ <laughs> ในห้องนี้อะไรเนี่ยฮะ หนูรู้ใช่ไหมอ๋อแต่ไม่ทันรู้แต่ไม่ทันโอเคATP คืออะไรนะ มันเป็นโมเลกุลสารที่ใช้เก็บพลังงานพูดง่ายๆนี่คือพลังงานครับ เป็นก้อนพลังงานที่สะสมอยู่ในเซลล์ครับ เวลาเซลล์อยากจะ ทำกิจกรรมอะไรที่ต้องใช้พลังงานเนี่ยมันจะใช้พลังงานจาก ATP พูดง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นการหายใจระดับเซลล์ก็คือการสลายอาหารนะนี่สลายอาหารเห็นไหมโดยใช้ออกซิเจนเนี่ยไปสลายอาหารนะครับแล้วก็ผลิต ATP ขึ้นมาใช้ภายในเซลล์ครับนี่คือหายใจระดับเซลล์ครับโอเคไหมเนี่ยโอเคไหมเนี่ยประมาณนี้นะแต่คราวนี้ในโจทย์ข้อสอบเขาไม่ได้ถามง่ายแบบนี้อันนี้มันแค่เกริ่นนำนะครับโจทย์ข้อสอบนี่คือเขาถามไปเลยว่า ปฏิกิริยาสลายอาหารระดับเซลล์เนี่ย ปฏิกิริยาไกลโคไลซิสสารตั้งต้นคืออะไรสารผลิตภัณฑ์คืออะไรอะไรแบบนี้นะน้องๆก็ต้องรู้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอพูดถึงขยายไปนิดนึงสมมติว่านี่คือเซลล์ วาดให้มันใหญ่ๆไปเลยนะไมโตคอนเดรียเกี่ยวข้องกับการสลายอาหารระดับเซลล์นะครับก็คือไงรู้ไหมนี่ตอนแรกเนี่ยอาหารที่อยู่นอกเซลล์เนี่ยเช่นอาหารนี้คือน้ำตาลกลูโคสอย่างนี้ใช่ไหมน้ำตาลกลูโคสก็จะถูกส่งเข้าสู่เซลล์นี่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์มาแล้วนะกลูโคสเข้าเซลล์มาแล้วนะเห็นไหมกลูโคสเข้ามาแล้วนะครับคราวนี้จะเกิดการสลายอาหารปฏิกิริยาแรกนะครับจะสลายอาหารที่ นอกไมโตคอนเดรียก็คือบริเวณเนี้ย สลายไปตูมตูมกลายเป็นโมเลกุลย่อยเห็นไหมน้องๆปฏิกิริยาแรกเกิดนอกไมโตคอนเดรียไอ้นี่ไมโตคอนเดรียเนาะปฏิกิริยาแรกเกิดตรงนี้เราเรียกว่าไซโตซอล นะบริเวณนี้เรียกว่าไซโตซอล ไซโตซอลนะครับ ส่วนในไมโตคอนเดรียนั้น น้องๆเห็นในไมโตคอนเดรียใช่ไหมมี 2 บริเวณนะครับ ถ้าเป็นบริเวณนี้มันคือช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้ม แต่ถ้าเป็นบริเวณนี้มันคือของเหลวที่อยู่ในสุดของไมโตคอนเดรีย เราเรียกว่าแมทริก เราเรียกว่าแมทริก พี่เขียนตรงนี้แมทริกนะบางปฏิกิริยามันจะเกิดในแมทริกปฏิกิริยาแรกเนี่ยจะเกิดในไซโตซอลก่อนนะครับ ปฏิกิริยาแรกเรียกว่าไกลโคไลซิสครับพี่เขียนเบอร์1นะไกลโคไลซิสนี่เกิดในไมโตคอนเดรียครับ คือการสลายน้ำตาลกลูโคสแล้วก็ได้เป็นโมเลกุลของไพรูเวต2ตัว นะเนี่ยเป็นไพรูเวตนะครับ โมเลกุลมันจะเล็กกว่ากลูโคส กลูโคส1โมเลกุลจะมีคาร์บอน6คาร์บอน แต่ถ้าไพรูเวต1โมเลกุลจะมีคาร์บอน3คาร์บอนนะเห็นไหมโอเคนะเนี่ยผ่านแล้วปฏิกิริยาแรกจบแล้วไกลโคไลซิสนะครับ จากนั้นน้องๆไอ้ไพรูเวตตัวเนี้ยมันจะเดินทางเข้ามาครับตึ๊บเดินทางเข้ามาเข้าสู่ไมโตคอนเดรียครับ ไพรูเวตมาแล้วนะสีแดงๆนี่คือไพรูเวตนะครับ ไพรูเวตก็จะเกิดปฏิกิริยาที่2ครับ ปฏิกิริยาที่2ก็คือปฏิกิริยา นะ pyruvate oxidation หรือการสลายไพรูเวตนะหรือบางคนก็จะเรียกว่า acetyl CoA formation นะครับกลายเป็นโมเลกุลสารอีกตัวหนึ่งคราวนี้พี่ให้เป็นสีม่วงเห็นไหมน้องๆจากเม็ดสีแดงกลายเป็นเม็ดสีม่วงเม็ดสีแดงคืออะไรเม็ดสีแดงคือไพรูเวต เม็ดสีม่วงคืออะไรเม็ดสีม่วงคือ acetyl CoA ครับเพราะฉะนั้นนี่คือปฏิกิริยาที่2โอเคพี่โยงมาเขียนข้างล่างแล้วกันนะชอบเดี๋ยวนี้นะน้องเบอร์2นะครับเรียกว่า ปฏิกิริยา acetyl CoA formation นะถ้าแปลเป็นไทยก็คือปฏิกิริยาการสร้าง acetyl CoA ครับ นะเกิดจากไพรูเวตสลายตัวกลายเป็น acetyl CoA โมเลกุลมันจะเล็กลงไปนิดนึงเห็นไหมจากก้อนแดงก้อนใหญ่กลายเป็นก้อนม่วงเห็นไหมครับก้อนจะเล็กลงไปนิดนึงนะครับและหลังจากนั้นมันก็จะเข้าสู่ปฏิกิริยาที่3ครับ ปฏิกิริยาที่3เนี่ยมันเป็นวัฏจักรเกิดในแมทริกซ์นี่แหละปฏิกิริยาที่3นี่เกิดในนี้นะตึ๊บตึ๊บนะมันเป็นวัฏจักรครับพี่ก็เลยวาดเป็นกลมๆเห็นไหมก็คือมันจะเปลี่ยนรูปสารเป็นสารตัวที่1ตัวที่2แล้วก็กลับมาเป็นสารเดิมนะครับโอเคปฏิกิริยาที่3เนี่ยเขาเรียกว่า Krebs cycle เบอร์3นะครับ Krebs cycle น้องๆพูดถึงตรงนี้ พี่ลืมบอกเลยอ่ะ จดตามได้เลยนะน้องๆใครที่คิดว่าอยากจะเรียนแล้วก็อยากจะเก็บไว้ทบทวนนะจดตามได้เลยโอเคอ่ะคราวนี้มาน้องๆปฏิกิริยายังไม่จบครับปฏิกิริยาที่3แล้วนะครับ1เกิดไกลโคไลซิสในไซโตซอล2เกิดการสร้างอะซิทิลโคเอในแมทริกซ์3เกิด Krebs cycle ในแมทริกซ์ใช่ไหมอ่ะคราวนี้ไอ้ Krebs cycle เนี่ยมันจะทำหน้าที่อะไรมันก็จะสลายอะซิทิลโคเอน้องๆจำอีเม็ดนี้ได้ไหมอะซิทิลโคเอนะครับเข้าสู่วัฏจักรเครบนะครับแล้วมันก็จะเกิดการสลายตัวแล้วมันจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา นะอย่าลืมการหายใจเนี่ยจะต้องเอาออกซิเจนเข้าเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกถูกไหมออกซิเจนก็เข้าไปแล้วก็ไปช่วยในการเกิดปฏิกิริยาแล้วก็มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเห็นไหมครับ นอกจากนี้นะครับน้องในวัฏจักรเครบเนี่ยมันยังมีการสร้างตัวนี้ครับ NADH กับ FADH ห้อย2น้องๆรู้ไหม2ตัวนี้คืออะไร2ตัวนี้เป็นโมเลกุลสารที่ทำหน้าที่เก็บอิเล็กตรอนพลังงานสูงเอาไว้ นะเก็บอิเล็กตรอนพลังงานสูงเอาไว้คือระหว่างที่มันมีการสลายสารเนี่ยมันจะมีการปล่อยอิเล็กตรอนออกมาซึ่งอิเล็กตรอนเนี่ยพลังงานสูงเขาจะเก็บอยู่ในรูปของไอ้ตัวนี้ และสุดท้ายอิเล็กตรอนจากไอ้2ตัวนี้นะจะถูกถ่ายทอดไปเพื่อเอาพลังงานที่สะสมอยู่ในอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับย้ายมันเอาพลังงานเนี่ยย้ายมันให้ไปอยู่ในรูปของโมเลกุล ATP แทนเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับไอ้2ตัวนี้จะถูกถ่ายทอดมันจะมีการถ่ายอิเล็กตรอนส่งอิเล็กตรอนออกมาแล้วอิเล็กตรอนก็จะวิ่งไปตามเยื่อหุ้มชั้นในของไมโตคอนเดรีย นะเกิดเป็นปฏิกิริยาที่4ครับไปพี่โยงมาตรงนี้นะปฏิกิริยาที่4เกิดที่ไหนเกิดที่เยื่อหุ้มชั้นในของไมโตคอนเดรียครับเรียกว่าปฏิกิริยา oxidative phosphorylation จบแล้ว4ปฏิกิริยาในการสลายน้ำตาลกลูโคสนะเพราะฉะนั้นการสลายน้ำตาลกลูโคสสรุปอีกทีนึงนะครับสลายน้ำตาลกลูโคสเนี่ยในสภาวะที่มีออกซิเจนจะเกิดปฏิกิริยา4ขั้นตอน ขั้นแรกไกลโคลิซิสเกิดในไซโตซอลขั้นที่2การสร้างอะซิลโคเอเกิดในแมทริกซ์ ขั้นที่3 Krebs cycle เกิดในแมทริกซ์นะครับ พอจบ3ขั้นนี้เท่ากับว่าการสลายสารอาหารนั้นสลายน้ำตาลกลูโคสนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่ถึงขั้น3แล้วนะครับส่วนขั้น4คืออะไรขั้น4นี่คือขั้นนี้คือขั้นที่เอา อิเล็กตรอนจาก NADH และ FADH เนี่ยถ่ายทอดนะไปตามเยื่อหุ้มชั้นในของไมโตคอนเดรียเพื่อเอาพลังงานจากอิเล็กตรอนนั้นเอาไปสร้างเป็นโมเลกุล ATP นั่นเองครับ โอเค นะระหว่างถ่ายทอดเนี่ยก็จะสร้าง ATP ขึ้นมาอ่ะเขียน ATP นะ ATP อ่ะสมมติเขียนตรงนี้ ATP โอเค นี่ภาพรวมนะครับเดี๋ยวพี่จะเขียนเนื้อหาไล่ลงไปไล่ลงไปนะครับตรงนี้ใครยังจดไม่ทันเดี๋ยวพี่ขยายขึ้นไปนิดนึงขยายขึ้นไปนิดนึง ใครยังจดไม่ทันอีก แล้วเหลืออีกเยอะแคปหน้าจอไว้ค่อยไปจดต่อที่บ้าน แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ค่อยไปจดต่อนะเนี่ยนี่คือการสรุปแบบภาพรวมสรุปแบบสั้นที่สุดแล้วของปฏิกิริยาการหายใจ ระดับเซลล์ในสภาวะที่มีออกซิเจนนะครับโอเคมีน้องถามว่า Electron Transport Chain คืออันเดียวกับ Oxidative Phosphorylation ไหมใช่ ดีมากดีมากแสดงว่าเรียนมาจริงนะครับอ่ะเพราะนั้นตรงนี้ก่อนเลยนะน้องๆพี่ขีดเส้นใต้ ปฏิกิริยา Oxidative Phosphorylation นั้นนะมันจะแบ่งออกเป็น2ขั้นย่อยครับน้องๆ ขั้นแรกคือ ETC บางคนก็เรียกว่า Electron Transport Chain ETC ใช่ไหมแต่บางคนก็เรียกว่า ETS Electron Transport System นะก็คือขั้นของการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนั่นเองนี่ขั้นที่ 4 มันเกิดตรงนี้ไงเกิดที่เยื่อหุ้มชั้นในของไมโตคอนเดรียเห็นไหมครับ อิเล็กตรอนเนี่ยจะถูกถ่ายทอดไปที่ตามเยื่อหุ้มชั้นในของไมโตคอนเดรียเพราะว่าตรงเยื่อหุ้มนั้นน่ะมันจะมีตัวรับส่งอิเล็กตรอนอยู่นะเช่น plastocyanin ไซโตโครม C ไซโตโครม B อะไรอย่างเงี้ยน้องๆไม่ต้องจำชื่อแต่ว่ามันเป็นตัวรับส่งอิเล็กตรอนนะครับอยู่ตามเกาะอยู่ที่เยื่อหุ้มชั้นในของไมโตคอนเดรียนะครับนี่คือการถ่ายทอดอิเล็กตรอน แต่ ปฏิกิริยาขั้นนี้นอกจากถ่ายทอดอิเล็กตรอนแล้วนะครับมันยังมีอีกขั้นหนึ่งนี่อีกขั้นหนึ่งตรงนี้นะ พี่เขียนไว้เขาเรียกว่าขั้น chemiosmosis ออสโมซิสนะครับ โอเค ขั้นนี้คืออะไรคืออย่างนี้ครับในระหว่างที่มีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนไปเนี่ย พลังงานจากการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับจะถูกใช้ในการสูบโปรตอนมาสะสมตรงนี้ครับน้องๆน้องๆรู้ไหมตรงนี้เขาเรียกอะไรให้ทายดีกว่า ที่พี่ชี้ตรงนี้เรียกว่าแมทริกใช่หรือไม่ พี่แอดมินช่วยตอบหน่อยแล้วที่พี่ชี้ตรงนี้เรียกว่าแมทริกใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ ไม่ใช่แมทริกมันอยู่ตรงนี้ แมทริกมันคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะที่พี่ชี้ตรงนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มครับตรงช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มนั้นจะมีโปรตอนมาสะสมครับพี่จะเขียนโปรตอนนะขยายเข้าไปนิดนึง โปรตอน เก่งมากน้องๆตอบไม่ใช่มาเก่งมากนะครับแสดงว่าแม่นมากนะเนี่ย โอเคน้องๆครับเขียนโปรตอนด้วยสะสมอยู่ตรงช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มครับ ระหว่างที่ถ่ายทอดอิเล็กตรอนไปนะครับจะมีการสูบโปรตอนไปสะสมตรงช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้ม นะ แล้วการที่มันมีโปรตอนสะสมอยู่มากๆนี่แหละมันจะเกิดเป็นเหมือนเป็นพลังงานครับสะสมไว้เป็นพลังงานศักย์ สะสมไว้นะครับแล้วพอโปรตอนสะสมมากๆเข้าปุ๊บมันจะมีการไหลทะลักผ่านโปรตีนชนิดหนึ่งเรียกว่าโปรตีน ATP synthase นะโปรตอนจะไหลกลับเข้ามาสู่ส่วนแมทริกซ์ โปรตอนจากช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มเห็นไหมจะไหลกลับเข้าสู่ส่วนแมทริกซ์นะครับแล้วพลังงานจากการไหลของโปรตอนนั้นน่ะจะถูกนำมาใช้ในการสร้าง ATP ครับนี่ โหยถือว่ามันมีความลึกซึ้งนะครับเนี่ยนะเนี่ยแต่ว่าก็จบแล้วนะ ดีมากเลยน้องๆที่ถามมาแสดงว่า แม่นแล้วก็พร้อมสอบที่โรงเรียนด้วยนะครับโอเค สรุป 4 ขั้นตอนนี้นะครับน้องๆต้องเข้าใจว่าแต่ละขั้นเกิดที่ไหนแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์เป็นอะไรบ้างนะครับ โอเคนะ